มาครับพี่น้อง นี่เซียงพาพี่น้องมาปั่น หัวอาหารเฮ็ดเหยื่อใส่ด่างกุ้งพี่น้อง หัวอาหารปลาดุกพี่น้อง นี่เซียงใส่เป็นหัวอาหารปลาดุกน้อยเด้อพี่น้องปลาดุกเล็ก เฮ็ดน้อยนะครับ หัวอาหารปลาดุกเล็ก ของยี่ห้อหยังก็ได้พี่น้องขอจะเป็นหัวอาหารปลาดุกเล็ก แล้วก็ รำอ่อน หำอ่อนพี่น้อง หำอ่อนถุงหนึ่ง20 บาทพี่น้องนี่เซียงซื้อมา20 บาท หัวอาหารถุงนี้ก็20 บาทพี่น้อง20 บาทคือกัน แล้วก็มี นี่ครับวัตถุดิบของยายเซียง มี น้ำมันพืชเก่า ที่ใส่แล้ว อันนี้ก็ นี่ครับ ซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรมพี่น้อง แล้วก็มี อีกสองอย่างเด้อพี่น้อง มีไข่ไก่ นี่พี่น้อง ไข่ไก่ ยายเซียงใส่ สองหน่วยเด้อพี่น้องไข่ไก่ยายเซียงใส่สองหน่วย แล้วก็มีกะปิเด้อพี่น้องมีกะปิ หนึ่งกระป๋องกล่องละ10 บาทครับพี่น้อง มาปั่นหัวอาหารรอกะปิครับพี่น้องแล้วก็จะได้ไป คั่วครับวิธีการเฮ็ดคือ เอา ตัวนี้เอาห้ำนี่พี่น้อง คั่วใส่กับ สามอย่างนี่ครับนี่ ซอสหอยนางรมแล้วก็ น้ำมันพืชเก่าพี่น้องครับพี่น้องบ่มีอันเก่าก็ใส่อันใหม่ก็ได้ครับ ผัดใส่กับ ห้ำครับพี่น้องผัดใส่ห้ำอ่อน เอากะตามปริมาณพี่น้องว่าพอดีพอดีแหละพี่น้อง เพราะว่าในเซียงบ่ได้กำหนดว่าต้องใส่หน่อยใส่หลายส่ำใดเด้ในเซียงใส่ตามสไตล์สบายสบาย สไตล์ของยายเซียงครับพี่น้อง ใส่ตามสบายเลย ไป มา เอาเล่นกันก่อนพี่น้อง มาปั้นหัวอาหารก่อน ปั้นหัวอาหารก่อนเด้อพี่น้อง ปั้นหัวอาหารกันครับ ปั้นบ่ต้องละเอียดดีก็ได้ดอกพี่น้องพอหยาบๆ ถุง20 บาทไม่เพียงปั้นสองเทือพี่น้อง ปั้นสองเทือ แล้วก็ปิดฝาครับ ปิดฝาให้แน่นล็อกให้แน่น เสียบปลั๊ก โอเคใช้เลยครับ เทเลยพี่น้อง เทเลยครับ นี่แหละ เรียบร้อย หนึ่งรอบ เรียบร้อยครับ ปั่นเสร็จเรียบร้อย มาสวัสดีพี่น้อง มา ถึง วิธีขัวห้ำกันพี่น้องไปเนี่ย ถึงเวลาขัวห้ำละ กระทะไว้ทาขัวห้ำขัวเหยื่อตกปลาเนี่ยเชียง เปิดไฟก่อนนะครับ ใส่ลำลงไปเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่เบิดเลยเด้อห้ำนี่ โอ้ยพี่น้อง ไอ้เทียงย่านมันหลายพด ทำยังเสียงเจียวเครื่องเดียวเด้อพี่น้องเอาเครื่องถุง มันสิล้นหม้อ ไก่เครื่องถุงไปหน่อยนึงพี่น้อง เอาเลยครึ่งถุงไปหน่อยนึงเนาะพี่น้อง ยังเสียงย่านมันหลายพด ยืมตะหลิวยายก่อน ยืมตะหลิวยายก่อนนะครับ รอไฟ กระทะมันห่อนกันพี่น้อง ใส่ซ้ำนี่ละทำเขาโอ้หำเหลืองงามเลยพี่น้อง หำใหม่ๆหำข้าวอ่อน รำข้าวอ่อนใหม่ๆเลย รำละเอียดได้พี่น้อง โอ้ย เหนียวขนาดนี้นี่พี่น้องเลย ให้ ห้ามมันคั่วให้ลำมันออกหอมๆกันเด้อพี่น้อง ให้มันหอมๆจากน้อยค่อยเอา พวก ส่วนผสมลง ส่วนผสมก็คือยายเสียงว่าล่ะ ตามสไตล์เลยพี่น้องตามสบายสบาย บ่กำหนดครับพี่น้อง ยายเสียงบ่กำหนด ตามสบายสบายสไตล์พ่อใหญ่เสียงนี่ล่ะ เอา ที่เหมาะที่เหมาะสมว่ารถ <laughs> ยายเสียงเป็นคนจังซี่ล่ะพี่น้อง คนง่ายๆเฮ็ดหยังก็ได้ แต่ว่าจังซี่เลยเด้อพี่น้องนี่ จังซี่เลย ยายเสียงเฮ็ดมาแล้วใส่ได้ผลพี่น้อง มื้อนี้ยายเสียงก็เลยเอามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อพี่น้องเอาไปปรับปรุงใช้ เพิ่มอันนั้นแหน่เพิ่มนี่แหน่แต่งอันนั้นแหน่พี่น้อง หรือว่าที่เอาตามสูตรของยายเสียงเป๊ะๆเลยก็ได้พี่น้อง บ่ว่ากัน ยายเสียงเฮ็ดโดยละเอียดเลยเฮ็ดให้ละเอียด ให้พี่น้องเฮ็ด ได้ไปใส่กันครับเขาดีเลยพี่น้องมองได้กุ้งหลายนี่โอ้ยังเชื่อครับ บ้านยายเสียงมันกุ้งบ่หลาย ใส่ซุมือครับ คือพี่น้องเห็นละ ยายเสียงใส่ น่องเดียวจนว่า ซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่พี่น้องบ่มองไป บ่มองใส่ มองหากินหลายหน่อยพี่น้อง มองหากินบ่ค่อยมี มีแต่อยู่บ้านอื่นอยู่อำเภออื่นพุ่น ถ้าที่ไปก็ได้ เดินทางเป็น10 กิโลแล้วพี่น้อง หนองอื่นก็ดี เสียงก็เลยบ่ไปใส่ก็เลยหากินน้ำเลาะหนองน้ำหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง มีหน่อยกินตามหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มีหน่อยกินตามหน่อยพี่น้องมีหลายก็แบ่งปันหมู่ คือจังซี่แหละครับ ยายเสียงเห็นแล้วยายเสียงว่าโอ้มันดีเลยยายเสียงก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งจังซี่แหละมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ เพื่อพี่น้องได้นำไปใช้ครับ โอ้เริ่มหอมแล้วพี่น้อง พี่น้องได้กินบ่เนาะ พี่น้องได้กินขัวหำบ่พี่น้องหอมหอม พูดนะ หอมคักหอมเนี่ย โอ้ เริ่มหอมแล้วครับเริ่มหอมแล้วครับ หอมแล้วครับหอมแล้วครับ นี่เสียงใส่เลยเด้อบาดนี้พี่น้อง
ขนาดเจอที่ให้
ทีนี้เนี่ยใส่ ซอส หอยนางรมกันพี่น้อง ใส่เลยใส่เลยใส่เลย ตามพี่น้องว่าเลย ตามสไตล์ เบิดพอดีพี่น้องเลย ลอยของยายด้วยนี่ <laughs> ลอยซอสหอยยายพี่น้อง <laughs> มาเห็ดเหยื่อดักกุ้ง เบิดพี่น้องเอ้ย มื้อแลงให้ยายเราซื้อไหม มื้อนี้ลอยแล้ว คนเลยพี่น้องคนให้เข้ากันทั่วๆเลย ใส่แล้วก็คนเลยพี่น้องเอ้ย คนให้มันทั่วกัน พี่น้องโอ้หอมพี่น้องเลย ใส่น้ำมันมันนี่พี่น้อง น้ำมันนี่พี่น้อง น้ำมันนี่ตัวเป็นตัว กระจายกินให้ มันกระจายไปทั่วหน้าน้ำพี่น้อง ปลา พวก ปลาซิวปลาน้อยๆแล้วก็พวกกุ้งครับพี่น้องเข้าดี เพราะมันมีกลิ่นกระจายไปพี่น้อง อันนี้ไงเชียงก็สิใส่ตามอำเภอใจเราเด้อ <laughs> ใส่ตามอำเภอใจตามสไตล์เชียงละใส่เบิดเลยพี่น้องเบิดคือกัน เดี๋ยวยายเรา พุ่นยังอยู่ 2-3 ขวดพี่น้อง ยายเราทอดไว้ให้เชียงใส่ เรา ทอดไก่ทอดปลาให้หลานแล้วก็ เดือนเป็น น้ำมันเก่าแล้วก็ยายเราก็ใส่ขวดไว้ โอ้หอมเลยพี่น้องเลย เสียง บีบีบีตีให้มันแตกกันพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเว้ยหอมคักบาดนี่ โอ้หอมพี่น้องใส่ได้ละใส่ได้ละ นี่เสียงปิดไฟเด้อบาดนี่ ปิดไฟแล้วครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องปล่อยมันเย็นบาดนี้รอมันเย็นก่อนเด้อ พี่น้อง พอแล้วเรียบร้อยก็ไปพักไว้พี่น้องพักไว้ให้มันเย็นก่อน มาพี่น้อง วัตถุดิบเข้ามาครบแล้วบัดนี้ กะปิ1กระป๋อง10 บาทพี่น้อง วันนี้เขาก็มาวิธีเฮ็ดกันพี่น้อง นี่เขา ห้ามเขาขัวใส่นั่นขัวใส่กัน3อย่างแล้ว เย็นแล้วพี่น้องที่รวมกันเลย ที่รวมกันเลยครับ โอ้พี่น้อง แข็งปกเลยพี่น้อง เสียงไปเซไว้ก่อนเด้อบัดนั้น นี่พี่น้อง คนให้เข้ากันก่อนเด้อพี่น้อง รวบรัดตัดตอนจังเลย <laughs> สั้นคลิปมันสิยาวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้เสียงตัดทอนออกอยู่ เรียบร้อยพี่น้อง วันนี้เราก็มาเฮ็ดกะปิเฮาพี่น้อง อันนี้ น้ำพี่น้องน้ำก็บ่จำกัดเด้อครับเอาน้ำหยังก็ได้ครับน้ำประปาก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ายายเสียงก็ใส่น้ำประปาเฮ็ดชุดก่อนก็เฮ็ดน้ำประปาบ่เป็นหยัง เข้าคือเก่าพี่น้องเข้าดีคือเก่าล่ะ นี่ แกะแล้วก็ ขวดลงใส่เลยพี่น้อง เอาให้เบิดกระป๋องเลยนะพี่น้อง นี่แบบนี้แหละ หมดกระป๋องเลยครับ วิธี เฮ็ดในเสียง วิธีเสียงทำพี่น้อง วิธีทำเหยื่อผสมน้ำพี่น้องเอาพอประมาณเด้อ พอประมาณพี่น้อง คนให้มันละเอียดพี่น้อง บ่ถนัดกับมือเลยพี่น้อง มือขยุมเลย <laughs> นี่พี่น้อง ใส่ ตะหลิวมันบ่คักใส่อัน ส้อมมันบ่คักนี่ละเอียดเร็วปานหยังพี่น้องเลย เรียบร้อย ละเอียดแล้วเรียบร้อยพี่น้อง นี่เสียงสิเท ใส่ไปรถพี่น้อง เทไปเลย เทไปเลยครับเทไปเลย เกิดจากนั้นไป วันนี้นี่เสียงกะทิ ไข่เด้อพี่น้องวันนี้ ทุบไข่ใส่เลย ใส่กับ กะปินี่ครับพี่น้อง ทุบไข่ใส่ลวด2 ใบ หัวอาหาร20 บาท นะพี่น้อง ตอกไข่แล้วก็ ตีคือเขาสิทอดแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นทอดไข่ใส่กะปิแล้วพี่น้อง <laughs> ในเสียงที่เห็น เนี่ย ดักกุ้ง ทำเหยื่อดักกุ้งได้นี่พี่น้อง
มันฮ้อนพ่อเช็ดให้ ไปนั่งตรงนี้เนี่ย
คนให้เข้ากันเลยพี่น้อง คนให้เข้ากันเลยครับ ใส่ได้เป็น 30-40 หลังพุ่นละพี่น้องซ้ำเนี่ย แต่ว่านี่เสียงมีอยู่6 หลังนึงดอกกับตุ้มอีก10 หลังเป็น16 หลังพี่น้อง แล้วก็ขวด24 23 24 หลังนี่แหละ นี่เสียงสิไปใส่อยู่มื้อนี้ เฮ็ดแล้วครับพุ่นอะยายเลิกงานมา 4:30 ใส่กันครับพี่น้อง ว่ามื้ออื่นนี่เสียงสิบ่ออกขายชานม พาพี่น้องไปใส่อีกหน่องนึงแต่ว่า พี่น้องเพิ่นลงแห่แล้วล่ะ น้ำมันใส่แน่แล้ว พี่เสียง โอ้เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเลย นี่เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยครับ ใส่ได้เลยพี่น้อง รับรอง เข้า ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง รับรอง ว่าเข้าล้านเปอร์เซ็นต์ พี่น้องไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ จังซี่เลยพี่น้อง เพราะว่ายายเสียงเฮ็ดมาแล้ว ครับพี่น้องชมคลิปแล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเสียงเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเสียง ได้หาแนวใหม่ๆมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ครับพี่น้อง แล้วก็ที่แน่ๆพี่น้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ ว่าพี่น้องจะได้ชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของยายเสียงก่อน เวลายายเสียงอัปเดตปุ๊บ พี่น้องก็จะได้รับชมทันทีเลยครับพี่น้อง คลิปนี้จากลากันแล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ